สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ปีใหม่บ่ได้ออกมาหน้าเด้อพี่น้องเพราะว่าปกติแต่ละมื้อเนาะปีใหม่สองมาหน้าแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ออกพี่น้องเพราะว่า อยู่ถาฮับเอื้อยเนาะ เพราะว่าเอื้อยเอื้อยนุ่นกับเอื้อยสกอยมาแต่ไทยเนาะพี่น้องมามื้อนี้ ตอนนี้เขาเจ้ากำลังฮอด อ่าทางเขานะคะพี่น้องจักหน่อยก็ฮอดบ้านแล้วแหละอีกบ่กี่นาทีหรอกขี่รถมาแป๊บเดียว ปีใหม่ก็เลยสิขาม เพื่อเนาะไปถาหับเอื้อยอยู่ฝากนาคามเนาะพี่น้อง เอื้อยก้อยมาแต่ไทยแล้วพี่น้อง ดีใจเพราะว่าสิมีหมู่ออกมาหน้าเนาะเพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงจับงัวจับควายพี่น้องเอางัวเอาควายไปแดงอยู่หน้ากะ ปกติกับปีใหม่ออกไปกับอีแม่กับบ่อยากให้อีแม่เราออกมาหน้า ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้องอีตนแล้วหันนะเราเฒ่าแล้วพี่น้อง ถ้าเอื้อยก้อยมาปีใหม่อาจสิได้แบบไปก็เอื้อยก้อย <laughs> แล้วก็มื้อนี้เอื้อยก้อยมาแต่ไทยเนาะถาเบิ่งพี่น้องว่า เอื้อยก้อยสิมากับไผแน่เนาะมีเอื้อยก้อยมีพี่นุ่นแล้วก็มีแขกมาบ้านนำ สองคนเนาะพี่น้องว่าลุ้นกันว่า แขกที่สิมาบ้านเฮามื้อนี้ เป็นไผเนาะแต่ว่าบอกเลยเลยว่าแขกอะเป็นคนไทยเนาะพี่น้อง คนไทยมาบ้านอีกแล้วพี่น้องคนไทยมาบ้าน ไปพี่น้องไปเบิ่งกัน ข้ามสิข้ามเพื่อไปเนาะพี่น้องบางที่อาจสิแบบครัว เออเบาเรื่องครัวนิดหนึ่งเนาะพี่น้องเบาเรื่องครัวด้วยว่าเบาเรื่องสะพานข้ามแม่น้ำเซโดน ปีนี้จนฮอดดำหน้าเลยพี่น้องแถวบ้านปีใหม่ แถวบ้านปีใหม่ผู้ใดที่เขา เอากาก่อนหมู่นะพี่น้องเขาจะดำเด้ จนฮอดดำหน้าสะพานก็ยังใส่ได้อยู่เนาะพี่น้องสะพานปัจจุบันนี้แต่ว่าสะพานอยู่ทางนั้นเด้อพี่น้องสะพานข้ามแม่น้ำเซโดน เป็นการที่แบบว่า คุ้มค่าขนาดในการเฮ็ดสะพานเนาะพี่น้องเพราะว่าแต่ละปีอะ เริ่มต้นหัวเดือนหกก็สิแบบว่าฝนตกน้ำเต็มนะสะพานเขาจะสิลื้อ แต่ปีนี้เป็นการใส่สะพานหรือว่าครัวข้ามแม่น้ำเซโดนได้ยาวนาน <laughs> ยาวนานเติบเนาะพี่น้อง ยืมเพื่ออันนะไปพี่น้องยามยืมเพื่อน้องน้อยๆไป เดี๋ยวแกะก่อน เขาจะมัดดีขนาดหลายรอบขนาด แต่ว่าน้ำเซก็ขุ่นนะพี่น้องพูน สะพานอยู่ข้างนะพูเด้อพี่น้องสะพานข้ามแม่น้ำเซโดน ป่ะพี่น้องเดี๋ยวเราข้ามไปลัดเอื้ออยู่ฝากนะข้ามกันเลยทุกคน <laughs> ข่อยว่าสิดีก็ทั้ง <laughs> มาแล้วพี่น้อง
จอบมา
สวัสดี
สบายดีเด้อกำลังมาฮอด
พี่นุ่นเนาะพี่น้อง
ถ่ายเขาก่อนนะกำลัง
<laughs> มันจอบมาแหม
อันนี้เพิ่นมาถ่ายเขาก่อนนะบอกว่าสิถ่ายเพิ่น
อ๋อลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ตาสวัสดีค่ะ
เอาว่าจะเอากล้องไปแอบเบิ่งปีใหม่เขามาหรือยัง
แม่นว่าคอยมาแล้วได้ยินว่าเสียงค่ะเพื่อน
เออเออนะสบายดี
สวัสดีเด้อพี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องเออฮอดเด้อเนาะ
ฮอดแล้วพี่น้องเอื่อยมาฮอดเลย และก็แขก
กำลังสิแอบกัน
และก็แขกของเฮามื้อนี้ก็คือ พี่ตาลกับลุงไทยเนาะพี่น้องมาน้องกัน <laughs> เอารถลุงมาพี่น้อง มีของหลายอยู่บ่ บ่ได้เอาซาเล้งมาสับเทื่อ
จะได้
คนเอา
คนเออเออคนเอา
คนลง
เรือมาเหรอ
ค่ะ
อ๋อมาลงเรือ
นัวเรือ ต้นนี้ก็แม่นวันนี้ก็ใช่
แม่นแม่น
ของฝากมาจากฝั่งไทย
ของใหม่จวดเด้เนี่ย ของใหม่จวดเด้เนี่ยนี่เนี่ย
ซื้ออันนั้นเด้
ซื้อ ซื้อกะละมังเขาแถมของพวกนี้
ซื้อ
อ๋อ
หนักด้วย
พอแล้วพอแล้วแค่นี้เหรอ
วัดอยู่ดอกเนาะ
เหมือน
นี่อะไรอันนี้ใช่ด้วยป่ะ
มุ่ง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 แม่มุ่งแม่
อันนี้ด้วยใช่ไหม
มง
เออมือ
เอาสิเอาอันนี้เฮาแล้วบัด เอางุ่น
เออยังข้างในก็ยัง
เออ
เอาใส่ที่ให้ที่ก่อน
ได้กล้องแล้วลืมกระเป๋าแล้วบ่
เออเอาได้กล้องได้ดึงกระเป๋า
ขามขามด้านจักมุงนี่เหรอ
หก
หกโมง
หกหกโมงเจ็ดโมงอะนะ
นี่ก็แม่นบ่
ใช่ใช่
หกโมงกว่าๆเออแม่นว่าแม่นหั่นแหละ
นั่นดิเออนั่นนั่น ของฝาก พ่อเบาซุก
อ๋อ
อิหยังก็ได้
เอ้าไปซื้อตอนไหน
เห็นดอกจากกรุงเทพ
คือได้
อ๋อ
เหรอ อ๋อได้ยินอยู่เออนี่เหรอที่ลุงพูดอ่ะ
โอ้
นั่นแหละ
ของฝากพอบอสพอน้องน้อยๆเนาะพี่น้องโอ้
โอ้โหลุง
องุ่นลังเท่าไหร่นี่
บ่ฮู้เอื้อยซื้อ
อ๋อ
เหมือนอย่างข้างใน
น้ำย่องเอาออกมาเบิดอยู่บ่
อึดอึดเอา
เหลือส้ม
อึด
อันนั้นเด้ถุง
สิบโลได้น่ะ
ถุงก๋วยเตี๋ยวนำเด้อค่ะ
เออ
ป้า อันที่อังอาซาเล้งมากก็ดีซาเล้งหัวก็สิบ่แล้วมายืมซาเล้งเขาเจ้ามาก็ดี หาอยู่ทั้งท่าก็ได้
เดี๋ยวขอป้านี่แหละ
หายัง เมื่อไหร่นะ
หมดแล้วค่ะ
เบิดแล้วบ่
โอเคไว้ได้มีแต่เสือ
มาเอาเสือว่าซะ
เสือขี้
ไปพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมา เดี๋ยวเฮาสิค้นของลงพี่น้องไป
อ่ะ
เบิ่งเดี๋ยวขอถือ
แล้วมาเอาอีกลุงหนักบ่
เดี๋ยวขอถือ
เอาเออ
ไป
<laughs>
ชมด้วยชมด้วย
โอ้ลุงยังขับเป็นเสย
จังไดจังไดอยากให้ขี้ไง เดินด้วย
จ๊ะเอสายฟ้า
ว้าย
สวัสดีสวัสดีค่ะนี่ล่ะ
สวัสดีค่ะนี่ล่ะ
สวัสดี
สวัสดียังครับสวัสดีปูยังสวัสดีปูยัง
สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีครับ ครับ
คนสวย
โอ้ไฟโคมซื้ออีกแล้ววันนี้ก้อย ไฟโคม ตัวเก้าอีแม่แล้วก็ว่าสิขาย
เอากัดลงหนีมันขนของเลยลืมไป มาเจ๊พาเจ๊
ลุงก็บ่ให้สาวสกอยครับจ้ะของอย่างเป็นข้าวบ่เป็นนะคะเนาะ
ก็ว่าครับ
เขาบอกเป็น
ก็ว่าครับไม่เป็น
บ้านก็จะเงียบๆอีแม่ก็บ่อยู่ออกมานะ
โอ้แม่ไปนะ
จ้ะไปเลี้ยงงัวบ่มีไผเบิ่ง
เอาแต่กล่องผลไม้หยิบออกจาก
ดื่มอะไรดื่มนี่
ลงอีหยังก็
เยอะ
หมูยอบ่
หมูยอ
ซื้อมาแต่ไสอุบล
เออ
ยออุบล
กับของฝาก ของฝากเพิ่นกับอีหยังบะกับแบรนด์เนาะกับขนมโอ้ดื่มอะไรจังได๋วะดื่มอย่างคักเลยเดี๋ยวไปเอาใหม่บ่เฮา
เออ
เออเดี๋ยวสิเดี๋ยวจังหน่อยสิแกงขามไปเอาใหม่
ขามเพื่อไปเอาใหม่ ดื่มย่อ ของ เอฟ ซี
ของ เอฟ ซี ฝากให้
เออ เอฟ ซี ฝากให้
โอ้ พี่น้องขนของมาเรียบร้อยปีใหม่ทากันแดดเด้อพี่น้องนะมันอาจสิ อยากมันๆแน่ หากะขนของขึ้นมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้เอื้อยก้อยมากับพี่นนท์เนาะลุงไทยแล้วก็พี่ตาลเนาะพี่น้องมาเล่นบ้าน อ่าลุงลุงไทยกับพี่ตาลน่ะมาส่งเนาะพี่น้องมาส่งก็ถือโอกาสมาเล่นเลยแต่แบบว่าอยู่บ้านมันเงียบๆพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วง ยามไร่ยามนานะส่วนหลายคนเขาก็สิออกมาไร่มานามันก็เลยอยาก อยากเงียบๆแหน่จักหน่อย เขาเจ้าบางคนอยู่บ้านเพิ่นก็ดำนาได้ๆพี่น้อง เพราะว่า ผู้ใดเอากะก่อนเขาจะกระดำนะนะพี่น้อง แต่ว่าเอื้อยลงของจะหน่อยสิได้ขามไปเอาอยู่ฝั่งนะขามพี่น้อง
ขออิ่มขอขอกินมาถ้วยหนึ่งละ
ที่เราบ่กินก็ได้ให้
เขาก็บ่ทันได้อยากจักหน่อยค่ะ
เดี๋ยวอยากจะจะเอามากิน
เอาใส่ถุงมา
ว่าพี่น้องมากก็หิวข้าว
มาก็กินแล้วนี่เอ้ยอาหารแบบ บ้าน
ข้อยก็ข้อยบ่ได้เฮ็ดของกินไว้ท่ามื้อเช้านี่ ขัวหมูหั่นเด้ก้อยอยู่ในอันนะเอาบ่
บ่บ่อยากหมู
สม
อยากกินสมพัก
มึงบ่ได้กินได้อยู่ไทยมึงบ่ได้กิน
สมผักเสียนพี่น้อง
อ้าวเดี๋ยวว่าเป็นลุงไปของมัน
มาลูกมึงไป
ลุงมาจะไสจ้ะ
กินได้นี่
มาจากวัด
เอาแล้วมัน
โอ้
สมพักเสียน
อ้าวกินข้าว
เอาตังค์ให้ลุงนั่งก่อนก้อยเอาไปเอามาอยู่ไหน
เอาไปอย่างนั้น
เอาลุงนั่งเดี๋ยวลุงถึงห้อง
ลงไปเอาเองเลยกันนะ
เฮ้ยไปยังลูกเราเอง
<laughs>
ลุงนั่งเด้
อืมสมผักเสียนแซ่บวะ
โอ้
กินสมผัก
เดี๋ยวข่อยไปเฮ็ดกินก็ได้แป๊บหนึงเด้อ
ทำอะไรไม่ต้องทำหรอกนี่ก็พอแล้ว
อืม
หมูก็มีในตู้เย็น
ไปมือเย็น
กินแล้วก็มาแล้วก็ได้เฮาก็มากินอีก
มื้อเย็นเฮาสิกินหยัง กินแกงหน่อไม้ใส่เห็ดบ่ได้สิกินลาบเป็ด
เฮ้ยแกงทำไมใส่เฮ็ด
ลาบเป็ดนำเนาะเฮ็ดสองเมนูเนาะ
สองเมนูเออ
เฮ็ดสองเมนู
เอาลาบเป็ดกับแกงหน่อไม้
ก็กินได้เหรอยังใส่ยาออกฤทธิ์ ซัดไปสองเลยไม่เอาเม็ดเดียวเลย
ก็บอกแล้วบอกว่าอย่าไปฝืนเยอะบอกช่วยกันขับค่อยๆช่วยกันไปโอ้เล่นถึงถึงอุบล
ไผ ไผเป็นคนขับจ้ะ พี่ตาลว่าขับ
ขับมาถึงอุบล
ว้าว
กินกัน
ก็บอกให้พักกันครับ
จ้า
กลัวเจ๊จะไม่ไหว
ตอนไปไต่ได้พี่เหรอครับจนแบบเนาะ
ตอนนั้นแกร่างกาย
เป็นทลายมือจนขาย
อันนี้โดนเปิดกระบังลม
อย่าพูดดูเนี่ยไอ้
โดนเปิดกระบังลมมา
ใครรู้
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเนาะ
กินเขา
สรุปว่ามื้อแรกคุณเนาะเฮาจังไดเฮ็ดกินเนาะ
เอามาแดง
มันแรง
ลุงกินน้ำแล้วบ่จ๊ะ
พอดีมาแดงกินอิ่มๆนอนพักผ่อน
มาอยู่บ้านนี่กินแต่ของธรรมชาตินี่ก็ธรรมชาติมันก็เก็บมาแต่ต้นใหม่
เทพมันได้กินธรรมชาติ
บ่ได้ล้างสำหรับพริกฝนตกใส่
ฝนตกใจ
ล้างน้ำฝน
แซ่บบนทำไม โอ้ยอยาก
ๆเสียบคนเอาแบบกับอยู่สวน อยู่สวนก็ออกเสียบแบบ มันหวาน
อันนี้มันแสบป้าๆแบบหน่อยหรือป้านะ อันนั้นมันหน่อยหอมบาน
ธรรมชาติอันนี้มันเสียบแบบหอม
แต่แบบหอมบ่
ๆอืม
มันได้กินอายของป่านะได้กินอาย
คอยไปหน้ากันบ่
ไปพักผ่อนรีแลกซ์ก่อนฮะพักผ่อนกัน
สิพากันออกมาหน้าวันนี้พาลุงไปหาหน่อไม้
เออคืออยู่พวกมีท่าผ้าไหววะเนาะ
พาลุงไป
ไม่ได้เอาผ้าไหวมา
เดี๋ยวพาลุงไปลุยลำปงก็พาไปลุยลำปง
มันมีครัวอยู่ข้างบนด้วยเออ
อืม
สิได้รสชาติเด็กเพ่เอวะซาเด็กข้าวหัวบ่ทันได้จับอ่อน
เดินไปก็ได้
เมื่อยได้จ้ะ
เอาแล้วเฟิร์นค่ะ
ซาเด็กอะไรเดี๋ยววัน เดี๋ยวสิ
ถ้ายืมยืมเราไปจอดอยู่ก็ได้เพื่อนเจ้ากรมเอายืมเขาไปจอดเพื่อนเจ้ากรมมันจังบ่
ยืม ยืมเหล้าแบบว่า ยืมเหล้าขันเราบ่คาบอยากเอาไป
เออเนาะขันเข้าเข้าเราก็ไป เราก็จอดไปเพื่อนเจ้ากรมมองเครื่องทาง เราก็ยังเอาไปเอาไปเอาเขาไปด้วยหอยเปิด จอดแบบมึงไง
แต่ก็มีเวลามื้ออื่นเนาะ ไปเที่ยว มาเด้อพี่น้องกินข้าว
แต่ว่าจากที่ภาพผิดเดี๋ยวเดี๋ยวไปละไปพี่น้องเปลี่ยนไปเป็นบริการพี่เองคนว่าเลย
บริการ พาไปสายพาไปตรงโต๊ะค่ะสิบริการยังไงเข้ามาขับรถไปเราก็เป็นคนขับเขาไม่ได้เป็นคนขับ
แล้วพาเขาไปน้องเป็นเขา
ที่กลับมาอื่นแม่นบ่ ที่กลับมาอื่นแม่นบ่
ไม่รู้ว่าปล่อยไม่กลับก็ไม่กลับแล้ว ลุงบอกอ้าวแล้วลุงล่ะ
แต่อีต้นอีแม่เนาะอีแม่แปลว่าเนาะซึ่งเราสิอยากมา
อืมเสียงเราจะกูบอกน้ำเรากูบอกน้ำคำเดียวกูว่า
เราก็อยากมาหมดแหละ
ฮะเนาะ
เราเสียงเราแบบว่าอยากมากนะเสียงเราสะ
โอ้
เสียงเราไม่ๆปะ
เสียงเราไม่มอย
แต่ก็ติดร้านเนาะ
แบบซาร้านดิ แล้วก็อยากมากเห็นได้แต่ว่าเขา
ตีต้นอีแม่แปลเนาะ
เห็นไหมกลาย
พา
อยากมา
กลายเป็นหน้าที่ไปแล้ว เลี้ยงหลาน เหมือนกันถ้าลุงไปอยู่ระยองอะ แบบแบบนี้แหละ
ไม่ไม่ไป
เขาให้ไปไม่ไปใช่ไหม
กินข้าวแล้วมื้อแลงสิพา ลุงออกมาหน้ากับผีเนาะพี่น้อง ไปหาหน่อไม้มาแกง ใส่เห็ดเพาะ
ไปดูป่า
ไปลุยป่าพี่น้อง เดี๋ยวนี้ถ้าทางมันใครแน่พอฝนมันบ่ตกหลายมื้อ
ฝนตกเนาะมันจะได้เนาะ
คันฝนตกนี่ซาเล้งก็ออกบ่ได้ย่างอย่างเดียว
อืมดอกงานยังเดียว
สองขาอย่างเดียว
ถ้าเขายังขายเขายังแบบแพงเจื้อน
บ่สำบายอยู่บ่เอารถขามาจะลูกง่ายอยู่บ่
สบาย
มันก็สะดวก
สะดวก
เสียเท่าไหร่ก่อน
ตกพันกว่าบาทเลยนะ
แบบเป็นภาพเป็นแบบ
พันกว่า
ขยักขยอนวันละ
อืม มันขยับขยัน
สองร้อยสามร้อยร้อยกว่าบาท หลายขยักมันเสียหลายอยู่ลาวทั้งฝั่งนั้นเสียไปสามร้อย
โอ้ฝั่งดาวมันมาเห็ดหนึ่งดิ มาเห็ดยังเขาประกันเนาะ
ประกันก็สามร้อย
ประกันกับสามร้อย
แล้วที่เดินที่เซ็นเอกสารสามตู้สี่ตู้นั่นแล้วก็จ้างเขาเซ็นอีก
โอ้รวมๆแล้วก็เป็นพันพันกว่าเนาะ
อืมใช่ก่อน
มันอาจจะเป็นเที่ยวแรกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ
อืมเนาะ
มาเที่ยวสองเรารู้สูตรแล้ว ไม่มีคนทำเป็นนะก็ทำได้ที่แบบไปคดเขาข้อมอะไรเขาน่ะ ทีนี้มีแต่ภาษาลาวหมดสิ้นแล้ว จ้างก็อย่างเดียวแหละครับว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่อยู่ เขาบอกต้องจ้างเนี่ยเอาจ้างก็จ้างไม่ไรก็อยากได้เร็วอยู่
หาโมโหภาษาลาวเนาะ
เอา คุยกันรู้เรื่องพอแล้ว
คุยกันดูเรื่องนี่ก็
อืม
พอดีเลยเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวไม่กลืนนะ มากลืนเนี่ย
กินข้าวแกง
สิกลับเลย
พี่น้องตอนนี้เฮาก็สิขามไปเอา ของอยู่ในรถเนาะพี่น้อง
ดื้อ
ดีใจแห้งแห้งเอือกอยมาพี่น้องเพราะว่าเหงาอยู่คนเดียวออกมาหน้าคนเดียวบ่มีหมู่ จะสิมาอยู่จักเดือน สาม เอาดีๆ
สามสามมือ
<laughs> เมื่อเดียวนี้โดดซะนะไป เอาดีๆสิอยู่จักเดือน
โดนอยู่แต่ว่าบอกว่าได้ดอกว่าสิอยู่จักจักเดือนหรือว่าจักมื้อแต่ว่าบอกบ่ได้แต่ก็โดนอยู่ดอก เบิ่งไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> หัวเขาสิปิวโดน
<laughs> ตัวใส่บ่ได้ดอกหมวกตัวสิปิว
ปิวแล้วนะ โอ้มันทางนี้ไอ้ดุนก็เราสิคำ เอ้าเพื่ออยู่ท่าไหน
เพื่อท่านี้เฮาเอามาเวียด
เอ้าเอาลงไหนอยู่
มื้ออื่นพาพี่กับแม่กับลุงไปเที่ยวไส
ไปแดะไปแดะแถว น้ำตกน้ำตกไปแดะเออทารุ่น
ทารุณทารุณทารุณสิ
<laughs> บอกไปเด้อ จะขำเลย
เป็นจังไดนั่งรถมาหอดใบเนาะ
หอดใบอยู่เออ
รถส่วนโตหอดไวอันดี
อย่างหนึ่งพี่เราขับไว้ คันบ่รถบ่ติดอิหยังนี่แฮงไว้ คันรถบ่ติดบ่หยังนี่แฮงแฮงหอดไป
ใครนะ พี่บ่เราเป็นคนขับพี่ตาลบ่
เออ
ลุงก็ขับบ่
ลุงมาขับอยู่พี่อยู่จนสิฮอดอุบลเหรอฮอดอุบล
อยู่ฝั่งลาวหรือสาวไผเป็นคนขับ
ลุงวันนี้ลุงขับยาวเด้อบัดนี้แต่อุบลมา
โอ้ พี่เราขับรถเก่งเนาะ บ่ได้เห็นหน้าสาวสก๊อยกะ จักเดือนวะตั้งแต่ข้อยมากรุงเทพนี่
กะ
เกือบเข้าสองเลยเนาะสองเลยเนาะ
สองเออสองเลยเกือบสองเกือบสามเลย
ไปขับเรือเบิ่งข้อยอยากเห็นเจ้าขับ
ฮะคือจ้ะ
สมัยก่อนก็อาชีพแล่นเรือนี่แหละเนาะ
สมัยก่อนกันนี่เด้เรียนจบกับเพื่อนนี่เด้
แล่นเรือหาเงินได้แตะกี้ก็ได้ คอยเด้อจักตัวนี้มันแห้งเรือตัวนี้มันแห้ง
แต่ประกันบ่แขนซ้ำมันล้ม หน้าเฮายับเยินเบิด บ่ได้นอน
แต่ว่าได้นอนเมื่อคืนนี่
บ่ได้นอนซะนะสิรับก็บ่รับสิรับก็บ่รับมันท้องเสียไอ้ยึงท้องท้องอืด กินนุ่มเข้าไปเพราะว่าท้องอืดโอ๊ยบ่ได้นอนเบิดคืน ค่อนรับค่อนตื่น
อ่ะใคร
ไปจังได๋
<laughs> คือจังต้องก็ขี่รถได้เลยอยู่แต่คือใครบ่เป็น
ขี่แล้วก็ใครบ่เปลี่ยน โมเมนต์อีกตัวหนึ่งค่ะ
อ้าวสาวสก๊อยใครรถเป็นอยู่บ่พี่น้องอ้าวเบิ่งเด้อ พี่บอกว่าอาทงนำ
เออ เอากระเป๋าน้ำบ่เถอะนะ
เฮาบ่อยากอยู่ไกลโดดบ่ดีเฮาเหม็น บ่แม่นจั่งเว้าเฮาแบบเฮาเป็นคนแพ้แพ้กลิ่นรถ เห็นบ่เฮาจั่งเมารถ ถุงสีผ้า
อ่ะ คือกัน เสือเข้าไป สายสากนะ สายสาก ไอโฟน
ใช้สาก iPhone พี่ ถุงถุงถุง
กระเป๋า
อ๋อ
เสือเข้าไปหันเสือเนี่ย
เบิดแล้วบ่
ใส่น้ำเย็นสิกินมานะ เสร็จแล้ว ไปเมื่อบาท
ไปเอาบักเดือปะ
ไป
เฮาสิไปเอาบักเดืออยู่ทั้งถ่าเนาะพี่น้องมาตำเมียงกิน ปาดพี่น้องมาบักเดือ โอ้ข้าวเปลือกหอยมาถิ่มอยู่นี่เนาะ เอาถือเด้อเฮาสิเก็บเด้อ หรือว่าจ้องเอาต่ำๆบ่
นี่จองเอากับพ่อไม่ต้องขึ้นก็ได้
บ่นะเฮาอยากขึ้นให้ เอฟ ซี เบิ่งว่าข้างเทิงมันหลายส่ำใด เอาเอาจะถือ
เอามา หมอนเอ ป้าลายเนาะ
<coughs> บักเดือ เอาไปขายก็ได้เงินได้นี่ มันหักโมเมนต์กกเฮาเนาะพี่น้องกกเขาเจ้าเขาเจ้าบ่ได้แพงดอกมันอยู่แคมทาง
วันนี้ตัวขึ้นเฮาก็อยากขึ้นเด้อ
โอ้ยสิขึ้นมายัง
หมอนี่ ตัวเฮ็ดให้เฮาอยากขึ้น
เอาขึ้นมาก็ขึ้นซะนะ
เอาขึ้นจำนี้แต่ว่าตัวปิดตัวเฮาสิเอามาห้องเอาจังซี่
โอ้ มาหาตอนตอนมันยังหน่อยข่อยมาเอากับน้องนิวเต็มคู่มีแต่หมากน้อยๆนี่
เออบางจังซั่นน่ะข่อยข่อยแซ่บมานั่นน่ะมาน้อยๆก็ได้ทำ นิ้วโป้งนิ้วโป้ง
เอาบ่ซ้ำนิ้วโป้งซ้ำมาเอามาค่ะ
ทำนิ้วมือน่ะ ทำนิ้วมือ
ลายพี่ดึกพี่น้องหมากเดือผู้ใดอยากกินสุกนี่พี่น้อง
โอ้เก็บเอาอุ้ยเบิ่งข่อยสิลองซิหมากสุกเด้อ
มีทุกหน้า เออเขามากินหมากซุกแซ่บข่อยเห็นใน TikTok กินเบิ่งห่ะ
แต่ว่ามันแบบบักเดือคนละแบบ
นี่
ยายเอ้ยบักเดือบ่ได้คือกันเด้อยาย
บักเดือใน TikTok หั่นเด้บักเดือใหญ่ข่อยเห็นเขาเจ้ากิน
บักเดือเออหั่นแหละบักเดือนะมันก็แซ่บ ข่อยเคยกินอยู่
แซ่บบ่
อ่ะ
พี่น้องมาเด้อกินบักเดือ
มันจะนิ่มกว่านี้มันจะมันจะเขาเรียกอย่างมันจะแน่นกว่านี้นะเนื้อมันนะ แต่มันคล้ายๆกันอยู่คล้ายๆหน่อยหนึง
มีแต่แมงไหม้เต็มอยู่
อืมยังไง
แมงอันนั้นหั่นเด้ตอนมันยังน้อยมันอยู่แน่นี่หั่นเด้
ปล่อยป้ามันบีเอาหน่อยหนึ่ง ตก
กินบ่ได้ก้อยมีแต่แมงไหม้
หมอนี่ หมอนี่ตอนแรกปืนปืนเจ้าตัวจะว่าตอนแรกจะว่าปืนปืนได้อยู่หลุมพอดี เอามาฮุบเอาหมากมาค่ะ
มันอยากเริ่มแก่เด้เนาะ
มันแก่
มันบ่มีไผกินจนมันแก่ อะ
มันแก่มันสิสุกเด้มันมีหมากจนมันมีหมากสุกน้ำแหละ มันก็บ่แซ่บมันแก่
แก่บ่ได้พี่น้องเอ้ย
มาพอละ
เอาอีกกันจักหน่อย
นี่เอาขวดนี่ก่อนเด้อ
นี่วะ เออเฮาเฮาเบิ่งแน่ว่าเหล่าอีหยัง
เอา
เคนโด
เคนโด
เคนโด อันนี้เป็นเหล้าเนาะพี่น้องเด้เทนเทนโดเนาะ
เออเทนโด
วิสกี้วิถีญี่ปุ่นนะ
เออ
อันนี้เป็นเหล้าของลุงเนาะพี่น้องลุงไทยเรา ซื้อมาฝากให้ลุงบานเนาะลุงเราไปอาบน้ำ
เออ
ก็เลยสิเอาไปให้
เลยเอาไปให้เนาะ
แม่ หลังจากที่พาเอื่อยก้อยกับลุงไทยกับพี่ตาลไปหาหน่อไม้มาเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งในสองสาวสกอยกับป้าตาลเด้อ
ไปเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้เขาสิเอาเหลาไปให้ลุงบาน เอื้อยเอ้ย เอื้อยเอ้ย
ยาย
ว้ายใส่สุดสวยแท้
โอ้สบายดีไหมเท้า
สวัสดีแม่เฒ่าแล้วเนี่ย
โอ้ได้โอ้
เรา
โอ้ยเอามาฝากไผวะ
ให้ลุงบานของลุงไทยและนี่เราสื่อมา
บ่โอ้ยเราก็อยู่เราไปหกหมอ
ไอ้บ้านบ่อยู่พี่น้อง
เออเขาเห็นเราขี่รถออกไปเขาบอกเราไปใส่
โอ้ขอบใจหลายๆเราเราหมัก
เราเราญี่ปุ่นนะคะ
ของญี่ปุ่
กะกะสิธรรมดากับบ่ฮู้นะคะ
ของญี่ปุ่นของแบบว่าเราญี่ปุ่นนะสินะ
ของญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นผสมไทย
สบายดีเด้อ อันนี้พี่น้อง
ใจได้หลายเด้อ
จัดงานเอามาจะใส่นี่
ลุงเราไปอาบน้ำขอยก็เลยขอยสิปิดคลิปนะขอยก็เลยเอามาให้แล้วว่าเอาไปเอาไปให้ลุงบาน
มากินอ๋อหัวเรื่องเหมือนแดง
ข่อยว่าสีแกงหน่อไม้ได้พาลุงกับพี่ตามเลยหาหน่อไม้
ก็ดีกินอ๋อ
สัตว์น้ำเนาะเอออยู่ฉันชอบ
จักสิเฮ็ดจะได้กินเนาะ
ก็แกงหน่อไม้นี่ก็บ่ทันได้นะ
เด้เอามือ
เอาไปกินกับแกงหน่อไม้
แซ่บ
ไผเก็บมา
ตำตำกระแสบเนาะ
ค่อยก็ซุก
ตำสม
อ๋อ
ถ้ากัน
เออฮันเดวบอกว่าตำแม่สาวรุนก็ได้บทตำรุนบาสิตำ
ตำแม่
แม่
ดูก่อย
กันดูนี่
เบิ่งก่อนเฮาเฮ็ด
จักสิตำใส่อีหยังเนาะ
ตำซื่อ
ตำเดี๋ยวนี้นี่เด้สิเบิ่งก่อน
ๆตำคือตำ
ตำกินสมค่ะความหมาย
มันมันสิกินกับตำใส่หยังหรอมันบ่มีแนวตำซะ
มะฮุ่งค่ะดิ
ตำใส่บักฮุง
ได้อยู่บ่
ตำใส่หมูกับตำยีกับบักฮุงมัน
ตำใส่มะฮุ่งได้อยู่บ่
บ่แม่นแนวนะ
ได้
เขาตำกินกับ
ข่อยข่อยเห็นแต่เขาตำกุ้งสดได้บัว ใส่บักเส้นบักฮุง
เอรุนวอะไร มะฮุ่งอยู่โกกค่ะมากหนึ่งพอดีไป เอาวะสิจัดการ
ข่อยหากะมาไม่เมื่อย ว่าสิเฮ็ด
ยังสิ
สิเฮ็ดเป็ดหั่นเด้
เป็ดอีก
เฮ็ดเป็ดก็เฮ็ดหน่อไม้หั่นเด้ค่ะ
คนใส่วะเนี่ยจับ
เฮ็ดเป็ดอีก หาเป็ด
แม่นเฮ็ด
เดี๋ยววันผ่ามือใหม่ไปย่างกินไส้บัวกับพ่อ
มื้ออื่นเนาะกับมื้ออะไรมื้ออื้อนะอะไรก็ดีมื้ออื่นว่าสิพาไปน้ำตกเพราะว่าสิวงวันพระบ่แม่น
บอกซื่อๆดอก ทางก็สิเป็นหยัง
บ่เป็นหยังดอกเนาะ มันหอดว่าละเลยนะ
แต่เออ
ฮอดว่าละบ้านลานสุดท้าย
แล้วแต่สะดวกของไผของมัน บ่เว้าไปซั้น
ไปพี่น้องสิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย